เขาถือเป็นล้านไปเนาะ
โอ
โอ้โห
้
เขาได้เป็นล้านไหมไปอัน
เจ้า ป๊าด
ซื้อบักทุเรียนอยู่อันหน้าธกสน่ะ
ดี
ครับผม
อืมเขาวางเลย
เขาเจ้าย่างเข้าไปอ้วนๆคือจังเจ้าของซี่ล่ะ
เออเออ
อืมอืม
แม่แม่เอาท่านน่ะคนก็ถือเรียกแม่คักแถวแม่คือปล่อยไปคักแถวเอาจักแล้วบ่ฮู้เด้ว่าแม่ให้เพิ่นสามตัวซั่น
อืม อืม
เออ
เขาทั้งล่างทั้งบนทั้งสามตัวซั่นเอาเฮ็ด
สวัสดีคุณแม่แม่จับไว้เลยค่ะได้ขอถ่ายรูปหน่อยโอ้ยเห็ดอีหยังอะน่ะ
แม่ ยกยกขึ้นให้ดูหน่อยนะครับแม่โอ้
งามบ่นั่นดอกมันกำลังโตเอา
มีเลขไหมนะแม่
กินได้บ่แม่
อยู่หั่น
หึมีเลขวะ
บ่มี
หึ
บ่มี
โอ้
หาอยู่บ่มีบ่เห็น
โห อ่ะก่อนอื่นสวัสดีแม่กายนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับว่าเอาเต้าน้อยมาทาแป้งก็ยังบ่เห็นเลย
ว่า
แม่ฝันบ่
<laughs> ฝัน
ฝันอีกบ่วันเนี่ย้
โอ เขาเพิ่นฝันนั่นฝันมาเมื่อคืนนี่ว่าฝันว่าพ่อใหญ่เนียงเสีย
เออ
ไปนำหาพ่อใหญ่เนียง
อืม
ครับ
ขวมขวมสะพานไปมีมีจังแต่น้ำมองขวม
อืม
สะพานน้อยๆไม้ไผ่ลีดเดียวขวมไป ไป
อืม
นำหาพ่อใหญ่อันนี้ล่ะเรามันเราเสีย
ครับ
เราสิไปอั่นเราว่าเราว่าเราสิไปหยังบุก็จะไปหยังเนาะเราว่าก็จะไปซื้อเลขจะไปซื้อเลขตัวใดเอาก็ไปซื้อเลขตัวเก่าตัวข่อยฝันได้นั่นล่ะเฒ่าตัวอันที่เขาปล่อยไปนั่นล่ะพะนะ
อืม ตัวใดฮะลืมแล้วเนี่ย
เลขอันแปดสี่นั่นล่ะ
ฮะ
แปดสี่สี่แปดนั่นล่ะ
แปดสี่สี่แปด
ห้าสี่แปดนั่นล่ะ
โอ้สามตัว
แม่น
ห้าสี่แปด
แม่น
ตัวนี้บ่นี่ฝันหาหางเดียว
ตัวนี้ล่ะ
เน้นเลยมันว่าห้าสี่แปดนะแม่
เน้นเดียวหางเดียวเลยแม่ปล่อยไปหลายตัว
โอ
กั้บสี่แปดแปดสี่มีเท่านั้นเลย
สี่แปดแปดสี่
แม่น
เน้นหางเดียวเลยนะแม่เนาะ
เต้นไปปล่อยไปหางเดียว
ห้าสี่แปด
แม่น
โอ้ก็คือว่าเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เหรอครับแม่
บอกเลขแม่ก่อนบัดนี้
ฝันย่อมมือเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันว่าพ่อจะไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
ครับ
ซื้อหาซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
แล้วพ่อแสงมาหาบ้างไหมแม่
พอแสงเราว่ามากหรอกแต่พอเราได้บุญแล้วเราก็ไปมิตรี
เออเนาะเบิ่งเราอยากได้บุญเราบอกเลขเป๊ะๆเนาะ
อืม เราอยากได้ผู้เพิ่งเราก็เลยไปแล้วล่ะเราไป
ไปมิสซีรีเลย
แม่น
ผู้ใดมาบอกเลขแม่สันว่าเนี่ย
<laughs> อืมคนไหนมาบอกแม่
อันยาวะยาฝันเห็นยายาสองยา
โอ้
ยาแม่ตุโสนี่ล่ะฝันเห็นผู้เฒ่า
เพิ่นยังบ่แม่
ท่านเสียแล้ว
อ่าเพิ่นเสียแล้วล่ะเพิ่นเสียโดนแล้ว
โอ้
อืม
กับยาทวดบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ยดอกยาทวดก็ได้
ครับ
บ่เคยเห็นเพิ่นจักเที่ย
ผู้ใหม่มาบอกอยู่นี่
เพิ่นมาเพิ่นมาหา
คือเน้นๆเลยใช่ไหมครับแม่วันนี้
คือเน้นๆเลยคือว่าแปดสี่
โค้งสุดท้ายเลยได้แม่
เออโค้งสุดท้ายเด้
แม่น
อืม
มีเพิ่มมีหยังบ่
คนสุดท้ายคือเลขแปดสี่ตัวเดียวนั่นล่ะนั่นปล่อยจะได้ก็มาแน่นอนเลขแปด
แปดสี่ตัวเดียว
สามตัวตัวใดก่อนค่ะ
สี่ ฮะสองตัวกับแปดสี่
สาม สามตัว
สามตัวกับห้าแปดสี่
ห้ แปดสี
แม่น่
ห้าแปดสี่
สองตัวแปดสี่ห้าแปดห้า
เขา งวดที่แล้วเขาถูกกับแม่หลายบ่ครับ
เขาก็ถือกันแล้ว
ว่า
จักแล้วแม่ก็บ่รู้จักอันนี้มันแม่กายบ่นี่ครับพะนะ
อืม
อ่า
ลงไปแม่ว่าท่านได้ว่าสิอั่นไปเรียกฮอดบักทุเรียนย่างลงไปเขาก็มาทักก่อนนะ
ยินยินดีนำเพิ่นเนาะ
อื
แม่น
อืมเอฟ
ม
ซี ได้ถึงนำ
เอฟ ซี นั่นล่ะเขาเจ้าถือนี่อยู่บ้านนั่นอีหยังนี่อยู่อุดรนี่ล่ะ
เขาซากันแม่ไปซื้ออิหยังก็
อืม
ไปซื้อบักทุเรียน
เออเขาเลยว่า
เออ
เขาเว้าให้ฟังว่าโทรเรียกแม่คือคักคือแน่แท้ว่าก็จะได้เป็นผู้ละล้านสองล้าน
โอ
ป้าดขนาดนั้นเลยบ่
พะนะ
้ถือตัวใดแม่งวดที่แล้ว
แม่
อันนั้นอันอันเรียกสองแปดห้าล่ะมันมันหยังสองแปดหยังก็หัวก่อนกับสองห้าห้าศูนย์นั่นล่ะ
อืม สองห้าสอง
สองห้าศูนย์เออนั่นล่ะ
ห้าสองเออมา
แปดห้าสอง
แม่นแปดห้าสองนั่นล่ะก็จะว่าได้ได้กันคักแน่ว่าซั่น
ศูนย์ อืม ได้จักบาท เป็นล้านเลยติ
เขาถือเป็นล้านเลยบ่แม่
แม่นเขาเทิงล่างเทิงบน เขาเบิด
อืม
แตกเทิงล่างเทิงบนว่าซั่นเขาเจ้าได้กันแตกแซวๆอยู่พะนะ
อืม
แม่ได้ซื้อบ่งวดบ่หัน
อังพ่อก็ได้เก้าพันเด้
โอ้
อืม
ไปยังได้เก้า
ดีใจนำได้ค่ากับเขาว
อืม
เรียกพี่บ้าเนาะ
อืม
ให้เขาไปต้องว่าแล้วบ่รู้จักว่าเจ้าของให้เรียกเขาไปเนาะ
เออ เออ
ครับ
บ่ฮู้ดีมืดตึบซ้ำ
เอองวดที่แล้ว
แม่น
บ่ได้ซื้อแม่กายมีแต่พอโส
แม่นมีแต่พ่อโสซื้อ
ถือเก้าพันแปดหมื่นเนาะค่ะพอได้ค่ากับเขาวเนาะ
แม่นพอได้ค่าอั่นสร้างเขาเจ้านี่ล่ะเขาเจ้ามาเฮ็ดเรือนให้
อ่ะ อืมบัดนี้ย้ำความฝันอีกแม่ค่ะอันล่าสุดฝันจังไดก็แคนแคน
เออมาแล้วค่ะ พ่อมาแล้วค่ะ
แคนแคนตัวใดก็ค่ะ
ว่าพุ่นนั่นน่ะว่าพุ่นความฝันนั่นที่ว่าอั่นเพิ่นมาให้เลขตัวนี้นั่นเป็นเลขอั่นฝันเห็นเด็กน้อยฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงนั่นล่ะเด็กน้อยสอง
ครับ
อืม
คน
ค่ะ
บัดนี้เขาก็มาขอซื้อคืน
ครับ
เขามาขอซื้อคืนมื้อหนึ่งเหลือผู้หนึ่ง
ครับ
อื
ก็เลยให้เขาเอาไป
ม
เป็นไงพ่อ
สิขอซื้อคืนสิให้หลายปานใดก็เลยแม่เลยถามเขาอยู่ในความฝันนั่น
เออ เออ
ก็สิให้อยู่ดอกแปดสิบสี่ล้านเพิ่นน่ะสิเอาบ่ก็เลยว่าเอาคัน
อืม
อืมแปดสิบสี่ล้าน
เอาก็สิเอาก็เลยเอานั่นล่ะก็เลยเอานั่นล่ะลุกขึ้นมาเขียนไว้กลางคืนก็มาเขียนไว้ที่ย้านลืมคืองวดที่แล้วบ่ลุกขึ้นมาเขียนไว้
อืม เด็กก็บ่หลายตัวคือเก่าเนาะ
บ่บ่หลาย
มีทำนี่เห็นบ่
แม่นมีส่ำนั้นล่ะ
อืม เอฟ ซี โทรหาแม่กายได้เนาะใกล้มือเลขออก
มั่นใจป่ะแม่งวดนี้
มั่นใจอยู่เดะมั่นใจอยู่เลขสองตัวสี่แปดแปดสี่กับเลขสามตัวจั่งใดก็มั่นใจจั่งใดก็ต้องมา
อืม
จั่งใดก็มาแน่นอน
อืม
มันเป็นโตคนรุ่น
ฝันเป็นโตเน้นๆเลยพ่อโสก็ฝันเห็นฝันว่าเลขออกตัวนี้นะ
ตัวเดียวกันเลยเหรอครับแม่
อืม
แม่นที่พ่อโสว่าเขามาให้เราบอกเราว่าพ่อโสพ่อโสลูกๆขึ้นมาซื้อเลขอัน อันแต่ว่าตัวของเราตัวที่สามมันเป็นสองแปดสี่ของเราน่ะ
ครับ
อืม
ของพ่อโสน่ะ
อืมอันนี้ของแม่กายมื้อนี้แยกมื้อนั้นร่วมกันดิ
อันนี้มันเรียกแม่ไก่เรียกมันให้ไปแต่มื้อนั้นน่ะบ่หึ
เออเอามื้อนั้นร่วมกัน
มื้อเฮา
เอฟ ซี ก็
แม่น
เบิ่งเทิงของเทิงครูแต่ไปมื้อนี้ก็แยกแม่กายเนาะหางเดียวนะคะ
เดี๋ยวมื้อฮอดหน้าสิไปขอพญาครุฑมาไว้ให้อยู่ดอกสิไปอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ฝันอยู่จักเที่ยสองเที่ยเนาะอืม โอ้สิไปเอามาแต่ไส
สิไปวัดพญาครุฑเพิ่นสิเฮ็ดบุญก็สิไปขอนั่นนำเพิ่นก่อนไป
เออ ไปขอเลขบ่หรือไปขอของดี
สิไป เฮ็ดบุญนำเพิ่นขอของดีนำเพิ่นนำ
โอ้ ค่ะ สิไปทำบุญเนาะ
แม่นเลขพญาครุฑสิไปหาเพิ่นอยู่
ไปเจอแม่กายได้เนาะ
มื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ
ค่ะ หางเดียวแขนแขนเว้าถึงเลขกับพ่อฟัง
แม่นเพราะเพิ่นมักมักตัวนี้ล่ะมักตัวนี้ล่ะเลข
อืม
ตามตัวก็มักตัวนี้
ผู้หนึ่งได้เจ็ดสี่ผู้หนึ่งได้แปดสี่บัดนี้จังคักมื้อนี้เฮา
อืม
แสดงว่างวดเมื่อกี้เขาถูกกันหลาย
ถูกหลาย
จักล้าน
ถูกกับแม่กายเนี่ยนะ
เขาถือกันเป็นล้านผู้ละล้านสองล้านพุ่นล่ะเขาเจ้าเว้าให้ฟังแม่ก็บ่รู้แต่ว่าเขาเจ้าเว้าให้ฟังซุมเขาเจ้ามาขายทุเรียน
โอ้ เขาเจ้าซา
แปดห้าสี่
ครับ
แม่นเมื่อวานไปเข้าห้างกลับไปเข้าโรงบาลไปโรงบาลไปส่องเบิ่งหลานหลานป่วย
อืม
เขาเจ้าก็มาหาโคบๆแตกโคบๆมา
นั่นแหละ
แต่ครบๆ
เออ
เจ้ามาขอ
เลยผม
เขาจื้อได้
ถ่ายรูปนำ
โอ้โห
ผู้ใดก็ว่านี่แม่นแม่กายบ่นี่แม่นอยู่ซั้นดอกเอา
เขาจื้อได้
เออ
เพิ่นบัดนี้ในรูปคือบ่เป็นผู้จั่งซี้บัดอยู่ตัวจริงคือเป็นผู้จั่งซี้พะนะ
เอ
เออ ใน
บ่บ่บ่
อ
รูปเป็นจั่งใดว่าติ
คืออยู่ในบ่คือจั่งอยู่ในอั่นในรูปเลยพะนะ
เออ
อืม
ตัวจริงงามกว่าติ
อยู่ในรูป บ่ในผู้ในตัวจริงผู้งามกว่าติซั้นดอก
เ
เออ
ว่า
ออพอฟังแน่ว่าติคันว่างามกว่าว่าขี้ร้ายกว่านี่ <laughs> อย่าตวงเด้อ
เอาให้เพิ่น แม่น เอาบักลำไยไปกินแหน่เด้อมันสิเน่าเอาแม่ไปเอามาว่านบักหลาย
เออ
บอก
หนึ่งเป็นกะตาเลยเขา
อ
นั่งกิน
เจ้างานลงไปเอาเมื่อวานน่ะ
ื ม ค่ะ
ไม่นะเฮ็ดมาให้บ่
เฮ็ดอันลิ้นจี่
เออ จังว่าคือได้กินได้แม่นบ่แม่นี่
บ่ล่ะ
ได้อยู่แล้วต้มเป็นยามันเป็นยา
อ
จักเป็นยาแก้อิหยังซั้นล่ะบ่รู้
ืม
อืม
เอามาต้มกิน
อืม
แม่นเพิ่นว่ามา
ส่วนตัวที่แม่มักที่สุดคือห้าแปดสี่
ต้ม แม่น
แม่นบ่แม่
แม่น
มักคักเลย
แม่นซื้อไปแล้วลอตเตอรี่ชุดใหญ่เลยเอาไป
อืม
เอาชุดใหญ่ห้าใบ
อืม
แปดร้อยหรือเก้าร้อยน่ะเอาไว้
ครับ
จับไปแล้ว
ก็เอารางวัลที่หนึ่งเลยบ่แม่
แม่น
โอ้
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ล่ะ
โห
รุ่นรุ่นรุ่น
ครับ ก็เป็นแนวทางนะแม่เนาะ เป็นความฝันนะครับ
จ้ะ จ้ะ
แม่กายฝันก็เลยมาแบ่งปันให้ฟังนะครับ
ค่ะ
อืม
มาตามตลอดนี่ก็ใกล้มื้อแล้วโค้งสุดท้ายสิมีอีกบ่หรือว่าส่ำนี้
โค้งสุดท้ายคือสิบ่มีอีกดอก
แคนแคนไปโลดเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่นแฉนๆตัวเดียวเม็ดเดียวนี่ล่ะ
ฟันธงไปเลยเนาะค่ะ
ครับ มีไม่หลายหางนะ
แม่ว่าจั่งใดก็มา
อืมพอ
ของแม่กาย
แน่นอน
ฟังเนาะค่ะ
ห้าแปดสี่
แม่นห้าแปดสี่นี่จั่งใดก็มาแน่นอน
คือแม่ คือแม่ปล่อยตั้งแต่เริ่มต้นเลยได้เนี่ย
อืม
ปล่อยแต่มื้อเลขอั่นแต่เลข
เลขออกปุ๊บปล่อยเลยเนาะ
อยู่ลานถ้ำเบิกทรัพย์พู้นน่ะเออเลข
ของอันเพิ่นทันได้มาพู้นล่ะแม่น
แมน
ออกปุ๊บต่องวดปั๊บ
แต่มื้อเราไปพู้นล่ะ
แมนครับ
ไปมื้อลานพู้นล่ะ
จนเบิกทรัพย์ลืมเลยนี่ว่าเลขแม่ตัวนี้นั่น
คือ
แม่นมี
มาดังที่หลังแม่นบ่
แม่น
โอ
อืม
้
อันนี้คือไม่ได้เอาเลขของใครมาปล่อยนะครับผม
ถ้าว่าเขาเจ้าว่าแต่พ่อเขาเจ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่พ่อเขาเจ้าหาถามหาแต่ตัวนี้ว่าพะนะ
แม่นเอฟ ซีเพิ่นมักดราม่าว่าอันเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยตัวเลขมันตรงกันได้เนาะแม่เนาะ
บ่บ่ได้ไปเรียกผู้ใดมาปล่อยจักเที่ย
เพราะว่าแม่กายปล่อยก่อน
เลขแม่ก็ได้ก่อน
แม่นแม่ปล่อยก่อนมาตั้งแต่มื้อเลขออกปึ๊บแม่สิปล่อยไปเลย
เออแม่น โอเคจ้า
แมนอยู่ครับแม่
แม่น
อ่ะขอบคุณแม่กายครับผมสำหรับ
จ้า